ก็
จบแล้ว
สุดท้ายนะคะ ก็ทุกคนก็ตอนนี้ออกจากบ้านก็อย่าลืมนะคะ ใส่แมสสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เอ้ยเออใช่ถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
อย่าเบลอนะคะ
เบลอเบลอ
มันตื่นเต้น แล้วก็มีพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ social distancing กันด้วยนะจ๊ะ
เย้
ก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็
ยังไม่จบยังไม่จบ
ก็มาเยอะ
ไหนคนคะแนนเยอะสุดบอกสิคะบทลงโทษคืออะไร
บทลงโทษคือ
คือ
ตอนนี้มีอยู่สองอย่างเลย
ตอนนี้มีดี
ใช่ไหม
กับ
ตอนนี้
สารภาพรักกับปีโป้ให้ทุกคนเลือกมาตอนนี้เลยค่ะ
มีสอง choice
หนูยอมเจ็บตัวค่ะ หนูยอมเจ็บตัว
ขอร้อง
ดีนะคะรอบวงเลยรอบวง
ไม่ได้นะ คือสมมติเดินมาปุ๊บอะลาตินอ้วกไม่พอนะ เนี่ยอ้วกตามด้วย
ทำไมพี่เหมือนเห็นอนาคตว่าเขาจะเลือกอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นอนาคต
เหมือนเราแบบเห็น
อันนี้อาจจะง่ายกว่า อันนี้สบายมากค่ะเชิญ
อันนี้ไม่อยู่ในโพลของเรานะ
เปิดสังเวียนได้เลยค่ะ
มีนวมหรือยังคะ
ไม่ต้องใช้ค่ะ
จริงๆ ตอนนี้ก็ลงไม่มีอะไรทำก็ลากันไปก่อนเลยก็ได้
หัวเราะอะไรคะทางนั้น
เอาอะไรดีคะ เปลี่ยนเหรอ
หมัดเทวดาหมัดเมา
กับโอ้มันจะดู
มีเรื่อง twerk จะมาให้ฟังคนนั้นอะเปิดขวดน้ำไม่ได้ป้อเปิดขวดน้ำไม่ได้
อะไร twerk เปิดขวดน้ำ
ไม่แบบเปิดแบบเปิดจนมือบวม
ช่วยกันเปิดด้วยอยู่ใน
แล้วคือมือบวมแล้ว
สภาพรักสูสีค่ะตอนนี้
แล้วทีเนี้ยพอเปิดไม่ได้ใช่ไหมโอ้ย
อ่ะต่อ
โอ้ยแล้วก็เอออะไร
นั่นแหละเปิดขวดน้ำไม่ได้ใช่ป่ะแล้วก็เลยโป้ก็เลยอยู่ดีโป้ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเปิดขวดน้ำได้
แบบ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องว่า ถ้าเกิดว่าหนูเปิดขวดน้ำนี้ได้หนูจะให้ลาติน twerk 3 ที แล้วเหมือนแบบเหมือนอะไรไม่รู้เปิดแบบเปิดง่ายมากอะแปะออกเลย
เปิดได้เลย
คือพี่สงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากเห็นลาติน twerk เหรอ
แล้วลาตินก็หันมาทำไมต้องฉัน
แล้วได้ twerk ไหม
ได้ twerk
ไม่เพราะตอนแรกมันจะไป twerk แล้วบอกแกถ้าแกไม่ twerk ตอนเนี้ยตอนกลางคืนเรานอนไม่ได้แล้วนะเออเผื่อแบบกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
เราได้ข้อสรุปหรือยังคะ ได้แล้ว
นั่นก็คือ
บทลงโทษของลาตินนะคะก็คือ สารภาพรักกับปีโป้
ไปเลยเพื่อน
คุณพร้อมไหมอุ้ย
หุยนักเรียนญี่ปุ่นเนาะ
ไตเติ้ลซากุระเหรอ
ที่ต้องแบบยื่นจดหมายปะ
ที่ต้อง
ต้องเป็นปีโป้เซนไปปะ
เซ็นไปมา
ด้วยตรงนี้โอเนไกชิมัส
พร้อมไหมคะ
ปีโป้เซนไป
ปีโป้เซ็นไป
ปีโป้เขาจะได้รู้ว่าเราแสดงละครได้
มีจดหมายให้ด้วยนะคะ
ด้วย
จบนี้
โอ้
ติดต่อเล่นซีรีส์ด้วยนะคะ
ค่ะก็พวกหนูสามารถเล่นละครได้นะคะ แบบว่าเล่นซีรีส์ได้ เดี๋ยวหนูจะแสดงให้ดูว่าถึงปีโป้จะเป็นคนที่หนูไม่อยากจะสารภาพรักด้วยมากที่สุด แต่ว่าวันนี้หนูจะทำให้ทุกคนเห็นค่ะ
เก่งมากมืออาชีพสุดยอดน้องพี่
ถึงแม้ลาตินอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากได้ยินคำว่าสารภาพรักที่สุด
มา
ก็ตาม
หน้ากล้องตรงกลางขอแสดง
ดูจดหมายหน่อยได้ไหมคะ ปิโปเซนไป
อะไรนะ เอ้ยแป๊บหนึ่งเราต้องเป็นอะไรวะ อ๋อこんにちは私はปีโป้เซนไปです เย่ I'm coming bro
กับกระโปรงไม่ได้รีดมาด้วย
ไม่ได้สภาพต่างกันนี่ก็คือ
ขอฟิวเขินลาตินทำได้
ที่แบบรุ่นน้องมาแบบ
ไอ้นี่มีแมวมองดูอยู่นะ
จีบหน่อย
หน่อย
กริ๊ง
5 4 3 2
นี่
เราต้องทำตัวสวยเราต้องทำตัวเท่อะ
action ได้ เฮ
เธอต้องทำตัวเท่ให้แบบหล่อๆแบบ
้
เป็นเผื่อมีคนจ้างไปเล่นละคร
เซนไป จะมีรุ่นน้ องสารภาพรัก
เออเผื่อมีคนจ้างไปเล่นจริงๆนะ แสดงให้สมจริงนะคะ
พี่ทำไมพี่ดีดจังเลย
เธอต้องเขินมากเพราะเธอเป็นสาว
พี่ชอบใจ
น้องนัดมาเจอกันหลังเลิกเรียนนะคะ ที่ใต้ต้นซากุระ
พร้อมไหมคะ
เอายัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่งเราทำใจก่อนนึกว่าเราจะสารภาพอะไรเขาดี คนนี้ที่เราแอบชอบมานานที่เขาจะจบการศึกษาไปแล้ว
อุ๊ย หนูเคยมีบทความที่ปีโป้พูดว่าแบบว่าอยากให้มีคนพูดแบบนี้ด้วยอะ
เฮ้ย
แต่ว่าจำไม่ค่อยได้
พร้อมยังคะซีน
3 2 1
อารมณ์ 3 2 1 action
Action
ดีนะใส่แมส
รุ่นพี่ปีโป้คะ
ครับ คือการแสดง
พี่
ปีโป้เซ็นไป
ปีโป้เซนไป
ไฮ
เอฟเฟกต์โคตรขยี้คิมิโนโตะเนี่ย ปีโป้เซนไป
ไฮ
พี่คือคนที่
การแสดงมีแมวมองอยู่
พี่มีเวลาไม่มากมีอะไรก็พูด
พี่คือคนที่น่ารักที่สุดในชีวิต ที่เคยเจอมาเลย
ครับพี่รู้
ต่อจากนี้ อยากให้ปีโป้เซนไป มีแต่ละตินคนเดียวได้ไหม
ขอโทษนะคือใจพี่มีแต่หยางๆอ่ะ ขอโทษ
ลาตินวิ่งหนีลาตินวิ่งหนีวิ่งหนีไปเลย
พี่ขอโทษจริงๆ
ไม่ได้คิมิโนโตะเลย
ตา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 ตีโต
จบค่ะ
โดนปฏิเสธไปซะแล้ว
จบ
กระดาษนี้ใช้อยู่ไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าแฟนคลับทุกคนจะถูกใจกับ บทละครเรื่องนี้ที่ได้เล่นกันไปนะคะ จริงเหรอ
ไม่
โอเคเดี๋ยวไอจินจะลงใน story IG อีกรอบหนึ่ง
มันคือละครสั่นนะ
ละครสั้นละครคุณธรรม
ละครสั่น ละครสั่นคุณธรรม
อะไรสั่น
ละคร
ใจสั่น
อ๋อใจสั่น
อ่ะปิดเลย
โอเคค่ะก็สำหรับไลฟ์วันนี้ก็พอเถอะค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันในไลฟ์ครั้งต่อไปเนาะบ๊ายบายเจอกันค่ะ
ค่ะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย